มารีวิวคันนี้รถตู้ commuter 2025 Toyota Commuter Hiace Commuter 2025 มาดูกันว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหม จากโฉมปี 2019 จนถึง 2025 คันนี้คือรถที่ออกจากศูนย์มาใหม่ๆเลย มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหม ทุกอย่างยังคงเป็นเหมือนเดิมหมดเลย ยังไม่ได้ minor change ตามที่เป็นข่าว ตอนนี้ก็กลางปี 2025 แล้ว ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม แต่มีข่าวว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือ minor change ของตัว ปีใหม่ๆ แต่ยังไม่แน่ว่าปีไหน ทุกอย่างเหมือนเดิม กระจังหน้า ไฟหน้า ล้อกระทะ รวมถึงกระจกมองข้าง มือเปิดมือจับกระจกต่างๆ ยังคง เหมือนเดิม ทั้งหมด นี่เพิ่งออกจากศูนย์มา กริบ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด เดี๋ยวไปดูภายในกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เปิดประตูเข้ามา แผงประตูยังเป็นเหมือนเดิม ก็จะเป็นสีดำ เหมือนเดิม ก็จะมีตัวสวิตช์ควบคุมอยู่ตรงนี้ ก็เป็นมีกระจก เข้าไปหน่อย แล้วก็กระจกข้างขวา เป็นออโต้ ไม่มีการมือไม่มี จากนั้น เข้ามาที่พวงมาลัยตัวนี้ เปลี่ยนจาก ตัวโฉมเก่าก็คือจะมี มัลติฟังก์ชันมา แล้วก็เป็นทรงสปอร์ต มีโครเมียม ทำให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นสวิตช์ควบคุมต่างๆของวิทยุ แล้วก็ของหน้าจอหน้าปัด อันต่อมาคือหน้าปัด มีการเปลี่ยนลูกเล่นเป็นกราฟิกต่างๆ สามารถกดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ นะมีกราฟิก บอกน้ำมันระยะทางเป็นดิจิตอลด้วย แล้วก็เป็นเข็มด้วย ประมาณนี้ นี่ตั้งนาฬิกาได้ มีระบบแจ้งเตือนต่างๆวิทยุ ยังคงไม่มีเหมือนเดิม แล้วก็ทุกอย่างหน้าปัด เกียร์ ยังคงเหมือนเดิมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง กระจกมองหลัง ก็เหมือนเดิมเป็นตัดแสง ชั้นหน้า ก็ยังคงเหมือนเดิม เบาะ ขวาก็เหมือนเดิม เบาะคนนั่งข้างซ้ายก็เหมือนเดิมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ถ้าเปลี่ยนคาดว่า ตัวเบาะข้างซ้าย จะเป็นแบบสไลด์เหมือนตัวคนขับ เป็นเบาะแยกแต่ยังไม่รู้ ว่าจะแยกเมื่อไหร่จะเป็นเหมือนของหลังคาเตี้ย hiace หน้ายาวหลังคาเตี้ย อ่ะพอซื้อรถมา เราจะได้ ผ้ายางมาหนึ่งคู่ นี่ผ้ายางยังไม่ได้แกะนี่รถ ได้มาจากศูนย์ก็จะมีอุปกรณ์ตามนี้ยังไม่ถอดอะไรลงเลย ก็จะมี serial number ตามนี้ รถรุ่นนี้ก็จะมีที่วางแก้วเยอะๆเหมือนกัน มีจุดนี้อันนึง กลางคันอันนึงแล้วก็ริมนู้นอันนึงก็ให้ที่วางแก้วมาได้เยอะเยอะมาก มีตรงนี้อีกเก็บของได้ ก็ถือว่า เหมาะสมสมควรกับยุคนี้ที่เราต้องไปเที่ยวคาเฟ่ ไปดูข้างนู้นกันดีกว่า ข้างนู้น อ่ะเดี๋ยวดูกระจกมองข้างเหมือนเดิมมีไฟเลี้ยวมาเหมือนเดิมนะฮะ นี่ก็เป็น2ชั้นมาดู ข้างล่างด้วย ข้างนี้ไม่มีอะไรมีเหมือนเดิมก็มี ที่วางแก้วเหมือนกัน ยางปูพื้นมาเหมือนเดิมอันนี้คือเดิมๆเลยนะ แล้วตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บของ อึ๊บ ช่องเก็บของอยู่ใต้เบาะนะถ้าใครยังไม่รู้นะ ห้องเก็บของอยู่ใต้เบาะ สามารถเปิดปิดได้ แต่เลื่อนไม่ได้ปรับเอนได้นิดเดียว ประมาณนี้ เปิดนี่ออกมา สิ่งที่จะแถมมา กับรถ คือกระทะอยู่ในนี้ใส่เอง ก็จะได้ประมาณนี้กระทะได้กระทะมาอย่างนี้เลย เราก็ต้องเอา ฝาครอบกระทะ มาใส่เองนี่ได้แถมมาอย่างนี้เลยศูนย์ให้รับรถปุ๊บจะได้หน้าตาอย่างนี้ หรือจะบอกให้เขาใส่ให้ก็ได้ ต้องบอกเขาก่อน พื้น ปูมาแล้วเป็นยาง บางๆแล้วก็มีกระดาษอัดอยู่ข้างล่าง ก็จะเห็นว่า จะมีช่องตรงนี้นะที่เราต้องปูพื้นเพราะว่า มันมีช่อง ประมาณนี้ หลังคา เป็นใยอะไรสักอย่างเหมือนกันไม่เรียกไม่ถูกเหมือนกัน ก็เรียบๆประมาณนี้มีลำโพงอยู่คู่หลังเดี๋ยวไปดูคู่หลังกันเบาะที่ให้มา4แถว แถวละ3ที่นั่ง ก็จะมีทางเดินตรงกลางกว้างๆเหมาะสำหรับเอาไปรับพนักงาน ไปเที่ยวครอบครัวเขาได้ แต่ว่าเอนเบาะได้นิดเดียวระยะใกล้ๆนั่งได้ไม่มีปัญหาระยะไกลเอนไม่ได้นั่งจะเมื่อยนิดนึง โอเคปิดประตู เป็นบานเลื่อนด้านซ้ายมือ ฝาหลังก็เปิดได้เต็มที่บานใหญ่ๆบึ้มๆก็จะมี ตรงนี้ รัฐบอกว่าเป็นทางหนีไฟ แล้วก็จะมี มือจับมือเปิดอยู่ตรงนี้เปิดประตูจากด้านหลังแต่ เจาะช่องข้างนี้ แต่ มือเปิดอยู่ทางนู้นก็ลำบากนิดนึงแต่ก็โอเคเซฟชีวิตได้ ไม่มีปัญหาอะไร มาดูลำโพงกันครับ นี่ลำโพงให้มาคู่นิดเดียว4 นิ้ว พอได้แต่ไม่มีวิทยุต้องซื้อวิทยุใส่เอานี่คือ รถที่ราคา 1,375,000 บาท ก็ได้ปุ๊บก็ได้ประมาณนี้ นะตอนนี้ราคา คันนี้ 1,375,000 จะได้ระบบอย่างนี้มาเลยครบเซต แล้วก็หลังคาเตี้ยราคาตอนนี้ไม่หนีกันแล้วอยู่ที่ 1,310,000 บาท อ่ะ ถ้าใครจะใช้ประโยชน์ในการรับคนเยอะๆที่บ้านรถคนเยอะ รุ่นนี้นั่งได้เยอะกว่าแต่ถ้ารุ่นนู้น ถ้าเรามีสัก บ้าน5 คน หลังคาเตี้ยก็ได้ก็ใช้ มันจะเล็กกว่านี้ นะใช้ประมาณรถ เหมือนรถเก๋ง เหมือน SUV แต่ว่าได้พื้นที่ที่สเปซที่ใหญ่กว่า นะ กำลังเครื่อง 3,000 2,800 เหมือนกัน ประมาณนี้ เหมาะมากสำหรับ มีจำนวน ผู้โดยสารไม่เยอะ สำหรับหลังคาเตี้ยนะ โอเคคันนี้ก็จะมีกุญแจรีโมทอย่างนี้มาให้ ปิด เปิดได้เหมือนปกติ ใครอยากได้หลังคาเตี้ย ก็ 1,310,000 บาท ต่างกันอยู่ประมาณ 60,000 กว่าบาท ถ้าเป็นตัว GL กระจกรอบคัน ก็จะราคานั้นแต่ถ้าอยากได้ตัวที่เป็นตู้ทึบเอามาเจาะกระจกเองก็ได้ แต่เป็นเกียร์ธรรมดาไม่ใช่เกียร์ออโต้ ตัว GL ตัวท็อปสุด 1,310,000 บาท จะเป็นเกียร์ออโต้ ได้กระจกรอบคัน แล้วก็ตัว เกียร์ธรรมดาก็จะเป็น อะไรนะ ก็ราคาก็อยู่ประมาณ1,200,000กว่าบาท ต่างกันนิดเดียว เอาตัวท็อปไปเลยดีกว่า สำหรับคนที่อยากจะเอาไว้ใช้ในครอบครัว ไม่เกิน 7 คน อันนั้นได้ จะปรับเบาะให้นั่งสบายได้ ตัวนี้ 10 คนขึ้นไป เอาไปวิ่งงานได้ ตัวนู้นก็วิ่งได้ แต่ว่าคนได้ไม่เยอะ นะใช้งานเฉพาะ ตัวนี้รับงานได้นะ โอเค ใครสนใจอยากจะจองรถ สามารถมาจองได้ที่เราก็นี่ รถตัวอย่าง มีรถป้ายแดง ธรรมดาเปล่าๆเลยก็มีขาย รถที่แต่ง VIP ก็มีขายเหมือนกัน ดาวสูงหน่อยแต่ว่าได้ออปชั่นเต็มๆนะแล้วก็ผ่อนก็ไม่ได้เยอะ แล้วเจอกันคลิปหน้ารถนังคัดที่ก็มีขายนะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ